มานั่งดูด้วยตัวเราเองกับเพื่อนเราที่นั่งแต่งงานที่มันมีเมียเป็นตัวเป็นตน แต่ไม่คิดว่ามันจะแต่งมันก็ขับมอไซค์บนวันไม่เคยคิดว่ามันจะมีวันนี้ มึงนั้นฝันเกินไปที่แต่งงานใหญ่อย่างนี้ มีสิ่งที่มึงมีก็ควรจะมันใช้ให้หมด ก็เมียมึงเหมือนหมูสำชั้นจะทำฉันไรให้เสรู้ไรเมียมึงนั้นเหมือนหมูสำชั้นจะทำฉันไรให้หายไป โอ้ baby แต่ยังคงจะมีเรื่องบอกกับมึงในงานแต่งวันนี้ ตอนที่มึงแต่งงานมึงคงสนุกมีความสุขน่าดู แต่พอได้มันเป็นเมียขึ้นมา นรกก็กลับมาเยือนมึงเลย อยากจะบอกว่าถ้ามึงคิดดีให้มึงคิดสักนิดหนึ่งก่อนที่มึงจะแต่งงานแต่งที่มึงมีไม่มีตั้งใจหรอกนะ เป็นกูเข้ามาแต่งก็กูเก็บเองไม่ได้ เมียมึงนั้นเหมือนหมูสามชั้นถ้าแต่งกันไปก็คงไม่นานเมียมึงนั้นเหมือนหมูสามชั้นจะทำฉันไรให้ลดลงได้ โย พอแล้วเชีย ไอ้สัตว์นี่